ที่ดินแปลงเล็กนครปฐมค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เราอยู่ที่ตำบลสวนป่านอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ที่ดินอยู่หลังกศน.ติดกับกศน.สวนป่านเลยนะคะ ลงจากถนนเส้นหลักเส้นนี้เพียง 800 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ซ้ายมือเราไปสระกระเทียมนะคะ ขวามือเรามาจากถนนเพชรเกษมเข้ามาเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินนะคะเป็นที่สวนนะคะ เริ่มต้นที่ 100 ถึง 200 ตารางวานะคะ ราคาขายตารางวาละ 4,300 บาทนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าให้อยู่หน้าแปลงเลยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นที่สวนนะคะ ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ประมาณ 15 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงนี้ใกล้ๆเมืองนะคะ จะซื้อสดหรือผ่อนก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา ถึง 200 ตารางวานะคะ ตามผังนี้เลยนะคะ ตารางวาละ 4,300 บาท แปลงแรกก็จะมีสระน้ำให้ด้วยนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าดึงให้หน้าแปลงเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะทุกแปลงค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงรอการแบ่งแยกนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเบอร์โทร 091 009 6124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เรายังมีที่ดินในเมืองนครปฐมอีกหลายแปลงนะคะ แปลงนี้ M27 นะคะ อยู่ในโครงการ M27 นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ ตารางวาละ 4,300 บาทนะคะ สดผ่อนได้นะคะ โทรมาคุยกันนะคะ 091 009 6124 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ